พายุลมแรงมาก ตำบลด่านแม่ละเมา หมู่ 9 ลมแรงสุดๆ เลย
วันนี้พายุฤดูร้อนเกิดแล้วในหลายจังหวัดของภาคเหนือ และจะทยอยเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ส่วนกรมอุตุเริ่มประกาศเตือนพื้นที่สีเหลือง ระวังฝนฟ้าคะนองและลมแรง และไปดูสรุปพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 23 มีนาคมค่ะ วันนี้สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง แอดมินเชื่อว่าส่วนใหญ่ยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิแต่ละพื้นที่เท่าไหร่กันบ้าง อย่าลืมส่งภาพมาแชร์กันนะคะ ส่วนรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา พื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงสุดของวันที่ 14 มีนาคม คืออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ 40.2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานสูงสุดคือ 38.7 องศาที่สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี ภาคกลางสูงสุดคือตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี 38.5 องศา ภาคตะวันออกสูงสุดคือ 37.2 องศาที่อรัญญประเทศสระแก้ว ภาคใต้สูงสุดคือ 35 องศาที่หนองพลับหัวหินประจวบคีรีขันธ์และ 36.8 องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ส่วนกรุงเทพปริมณฑลสูงสุดคือ 38.3 องศาที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ แต่ในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่มีอากาศร้อน แต่ก็เริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงเกิดขึ้นแล้วนะคะ คลิปนี้แฟนเพจของชาวบ้านตาดำๆได้ส่งมาให้ จากด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก มีฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกหนักและมีลมแรงค่ะ
พายุลมแรงมาก ตำบลด่านแม่ละเมา หมู่ 9 ลมแรงสุดๆ เลย ตกหนักด้วย ฤดูร้อนมาวันนี้เลยครับ วันที่ 14 เวลา 16 นาฬิกา
โดยจากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์ และรายงานติดตามสภาวะอากาศของกรมอุตุ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 17 นาฬิกา ภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำพูน ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ นครราชสีมา เลย บึงกาฬ และสกลนคร ภาคกลางบริเวณจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สระบุรี อยุธยา และนครสวรรค์ ภาคตะวันออก จังหวัดตราด ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ภาคใต้ พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช กระบี่ พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุด จากเย็นวันที่ 13 ถึงเย็นวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ สูงสุดคือ บ้านขุนแปะเชียงใหม่ 68.5 มิลลิเมตร อบต.คลองเฉลิมพัทลุง 56.2 มิลลิเมตร อำเภอเมืองสตูล 55.6 มิลลิเมตร บ้านโคกไทรพัทลุง 49 มิลลิเมตร และบ้านดอยชมพูจังหวัดเชียงราย 47 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนกรมอุตุเตือนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนองจากเย็นวันที่ 14 ไปจนถึงเย็นวันที่ 15 มีนาคมนะคะ วันนี้ได้มีการเตือนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลางด้วยค่ะ อยู่ในบริเวณของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือต้องระวังฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่าน และตาก ภาคอีสานบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม และกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ 10 วันข้างหน้าจากกรมอุตุในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยลงในระยะนี้ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 16 ถึง 23 มีนาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลาง จะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนและร้อนจัดอยู่แล้วนะคะทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ไปต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% กดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ วันนี้ไปดูฝนกันต่อนะคะ พื้นที่ไหนที่จะมีโอกาสเกิดฝนจากแบบจำลองล่าสุด เริ่มที่ตี 1วันอังคารที่ 15 มีนาคมค่ะ ฝนบริเวณภาคเหนือจากที่ตกอยู่นะคะ ก็จะลดน้อยลง จนไม่มีสีเกิดขึ้นเลยนะคะ ในทุกภาคค่ะ ตี 3วันอังคารจะมีสีบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดเป็นสีฟ้าและในทะเลค่ะ นอกจากนั้นไม่มีสีค่ะ 6 โมงเช้าวันอังคารที่ 15 มีนาคม แถวระยอง จันทบุรีตราดยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะคะ รวมถึงในทะเลอ่าวไทยตอนบน และบริเวณตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ นอกจากนั้นไม่มีค่ะ 9 โมงเช้าวันอังคารค่ะ มีสีเล็กน้อยแถวชลบุรีระยอง แล้วก็ช่วงสมุทรปราการกรุงเทพค่ะ รวมถึงใกล้ชายทะเลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนั้นไม่มีสีค่ะ เที่ยงวันอังคารที่ 15 มีนาคมฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ภาคใต้มีสีฟ้า และฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราภาคกลางแถวกาญจนบุรี แถวสมุทรสาคร เล็กๆ น้อยๆนะคะ อีสานจะเน้นทางตอนบนค่ะ แถวจังหวัดเลยหนองคายค่ะหนองบัวลำพูนะคะ ส่วนภาคเหนือนะคะจะมีฝนมากที่สุดค่ะ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมแรงบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ พอช่วงบ่ายวันอังคารฝนจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ พื้นที่ที่ต้องระวังเลยก็คือภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดค่ะ มีสีฟ้าถึงสีเหลือง มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะคะ ไม่ใช่ทุกพื้นที่แต่ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนตกเกือบทุกจังหวัดในหนึ่งจังหวัดต้องมีฝนตกสักที่หนึ่งค่ะ ส่วนภาคอีสานจะมีโอกาสตกเยอะก็คือภาคอีสานตอนบน เลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู บางส่วนของอุดรและสกลนครค่ะ รวมถึงแถวตอนล่างอย่างนครราชสีมาและบุรีรัมย์จะเป็นสีฟ้านะคะ โดยตอนบนของอีสานจะตกเยอะกว่า ภาคตะวันออกมีสีฟ้าค่ะ แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรีค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ ไม่เยอะเท่าไทยตอนบน บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ แล้วก็ระนองค่ะ 6 โมงเย็นภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกสีลดลง ภาคกลางเหลือฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง อีสานตอนบนค่ะ จังหวัดเมื่อกี้ยังคงมีสีฟ้าสีเหลืองอยู่นะคะ มีโอกาสเกิดฝนอยู่ ภาคเหนือค่ะ ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่บางแห่งค่ะ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงจะอยู่ช่วงจังหวัดเชียงรายค่ะ นอกจากนั้นนะคะจะเน้นทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคค่ะ 3 ทุ่มวันอังคารที่ 15 มีนาคม ภาคเหนือยังมีสีฟ้าถึงสีเหลืองบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา แล้วก็อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนอีสานไม่มีสี แล้วก็ภาคอื่นๆไม่มีสีค่ะ ตีหนึ่งวันพุธที่ 16 มีนาคม มีสีแค่ภาคเหนือเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่านค่ะ ตีสามมีสีบริเวณภาคตะวันออกแถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ กับอีสานตอนล่างน้อยมากๆนะคะ เป็นสีจางๆเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคอื่นไม่มีสีค่ะ 6 โมงเช้าวันพุธที่ 16 มีนาคม ภาคใต้ไม่มีสี ภาคตะวันออกมีสีฟ้าสีเหลืองบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราดค่ะ ส่วนอีสานนะคะ เริ่มมีสีเยอะขึ้นแถวอีสานตอนล่างค่ะ อุบล อำนาจ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา แล้วก็ตอนบนแถวบึงกาฬค่ะ ส่วนภาคเหนือและภาคกลางไม่มีสี 9 โมงเช้าวันพุธค่ะ อีสานยังคงมีสีอยู่ช่วงตอนล่างนะคะ แต่ว่าน้อยกว่าช่วง 6 โมงเช้า ภาคเหนือมีสีเล็กน้อยแถวจังหวัดน่านใกล้ชายแดน ภาคตะวันออกเริ่มมีครึมๆบ้างค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่ค่อยมีสีค่ะ เที่ยงวันพุธที่ 16 มีนาคม ภาคใต้สีไม่ค่อยเยอะนะคะ ฝนยังไม่ค่อยมีค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวประจวบ ชุมพรค่ะ สตูล ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าเล็กน้อยแถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ภาคกลางมีสีเล็กน้อยแถวกรุงเทพปริมณฑลและกาญจนบุรี อีสานสีเล็กน้อยแถวนครราชสีมา แถวสุรินทร์ แถวศรีสะเกษค่ะ สีฟ้าจางๆ แต่ส่วนตอนบนช่วงจังหวัดเลย หนองคายนะคะ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคเหนือมีสีฝั่งทางด้านน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก เน้นทางฝั่งที่ติดกับลาวมากกว่าค่ะ บ่าย 3 วันพุธที่ 16 มีนาคมฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะ ในทุกภาค โดยภาคเหนือเยอะที่สุดค่ะ ภาคเหนือมีสีเกือบทุกจังหวัด และสีเหลือง สีแดงอยู่ทางฝั่งจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ค่ะ ภาคอีสานมีทั้งตอนบนนะคะ ชัยภูมิเลย หนองคาย หนองบัวลำพู แล้วก็ตอนล่างลงมาทางนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าทุกจังหวัด มีโอกาสเกิดฝนหลายพื้นที่ ภาคกลางก็สีเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ เข้ามาปกคลุม ทั้งกาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพปริมณฑล ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานีค่ะ ภาคใต้มีสีส่วนใหญ่ทางตอนบนนะคะ แถวเพชรบุรี ประจวบค่ะ ส่วนล่างชุมพรลงไปไม่ค่อยมีสีค่ะ 6 โมงเย็นวันพุธที่ 16 มีนาคม ภาคใต้มีสีน้อยมากๆค่ะ มีเล็กน้อยแถวนราธิวาสแล้วก็เพชรบุรี ภาคตะวันออกสีลดลงกว่าในช่วงบ่ายนะคะ ภาคกลางยังคงมีสีอยู่ทางฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรีค่ะ แล้วก็นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ภาคอีสานมีสีช่วงชัยภูมิ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมาค่ะ ช่วงกลางๆนะคะ ภาคเหนือค่ะ ก็จะมีสีทางฝั่งตอนออกของภาคและทางตอนล่างของภาคค่ะ ช่วงจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ 3 ทุ่มวันพุธที่ 16 มีนาคม มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน แล้วก็ภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคใต้ภาคตะวันออกไม่มีสีนะคะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆค่ะ จากเช้าวันที่ 17 มีนาคมเป็นต้นไป ช่วงเช้ามืดค่ะ มีสีบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ พอไปช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายฝนก็จะเพิ่มขึ้น มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งนะคะ ไม่ได้ตกทุกพื้นที่ สีอยู่บริเวณภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยเยอะค่ะ พอเข้าค่ำวันพฤหัสที่ 17 ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่บริเวณภาคกลางภาคอีสานค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 18 มีนาคมค่ะ มีสีเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออก ช่วงบ่ายฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นค่ะ บริเวณภาคอีสานนะคะ เน้นทางช่วงชัยภูมิเลยนครราชสีมาค่ะ แล้วก็ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนช่วงเพชรบุรีประจวบ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างสงขลาลงไปค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ 18 ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะคะ ภาคกลาง ภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ภาคอีสานค่ำดึกวันศุกร์ก็ยังมีฝนอยู่เรื่อยๆนะคะ บางพื้นที่ แล้วก็ภาคตะวันออกภาคกลางค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมยังมีโอกาสเกิดอยู่นะคะ แถวชัยภูมินครราชสีมาค่ะ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเข้าภาคกลางค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ พอช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม บริเวณภาคอีสาน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ฝนจะเริ่มเยอะขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 นะคะ ช่วงดึกๆวันที่ 19 ก็ยังมีสีอยู่บริเวณภาคอีสานค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำในอันดามันค่ะ จะทำให้ภาคใต้มีฝนฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนในวันที่ 20 มีนาคมเพิ่มมากขึ้นค่ะ พอช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 20 ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็หนักสุดก็คือภาคใต้ค่ะ มีสีเหลืองแดงนะคะ ตั้งแต่สุราษฎร์ลงไป เช้ามืดวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมมีสีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็สีฝนจะเริ่มเยอะขึ้นก็คือช่วงบ่ายนะคะ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ค่ะ วันอังคารที่ 22 มีนาคม ช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออกค่ะ พอช่วงเย็นก็จะเยอะขึ้นอีกนะคะ พายุฤดูร้อนยังอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะคะ 21 22 มีสีปกคลุมทุกภาคค่ะ แล้วก็เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็ยิ่งเช้ามืดวันพุธที่ 3 มีนาคม มีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมาค่ะ โอกาสเกิดพายุฤดูร้อนสูงมากในช่วงนั้นนะคะ มีสีเหลืองปกคลุมทั่วภาคอีสาน แล้วก็บางส่วนของภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือค่ะ ช่วงเช้านะคะ พอช่วงเย็นวันพุธที่ 23 ก็จะตก มีสีเหลืองแดงบริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคกลางค่ะ แล้วก็ภาคเหนือภาคใต้ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ เอาเป็นว่าใครที่รอฝนนะคะ รอลุ้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนี้เป็นต้นไป ไปจนถึงล่าสุดที่ดูได้ก็คือ 23 มีนาคมก็ยังมีแนวโน้มฝนอยู่ตลอดนะคะ แต่บางพื้นที่อาจจะไม่ได้ตกวันที่ 15 เลยนะคะ ก็จะอาจจะได้ฝนสักวันหนึ่งในช่วงนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝน ตั้งแต่เช้ามืดวันอังคารที่ 15 มีนาคม ถึงเช้ามืดวันพุธที่ 16 มีนาคมค่ะ สถานที่แรกศรีสำโรงและลานหอยสุโขทัย วันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำประมาณ 3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงเวลาอื่นมีแดดเป็นส่วนใหญ่ บ้านโค้งวิไลกำแพงเพชร วันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร วันอังคารมีค่าฝนในช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันอังคารมีค่าฝนช่วง 7 โมงเช้า 4 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อย และเช้ามืดของวันพุธ 3 มิลลิเมตร บำเหน็จณรงค์ชัยภูมิ วันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ บางไทรอยุธยา วันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็น 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพุธช่วงเช้ามืดมีค่าฝน 1-3 มิลลิเมตรค่ะ โนนสูงนครราชสีมา วันอังคารมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเช้ามืดวันพุธมีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ควนพังร่อนพิบูลและสิชลนครศรีธรรมราช วันอังคารและวันพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรืออาจมีฝนเล็กน้อยค่ะ ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันอังคารและวันพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ พุนพินสุราษฎร์ธานี วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นถึงค่ำไม่ถึง 1 มิลลิเมตร อาจมีฝนตกหรืออาจเป็นแค่เมฆครึ้มค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน วันอังคารมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 10 มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงนะคะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ วันอังคารมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่าฝนไม่มีค่ะ อำเภอเมืองกาญจนบุรี วันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงค่ำไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่ตำแหน่งพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ